เคยอยู่อย่างเดียวได้ ไม่มีความหวังที่จะทำอะไร เคยไม่มีแรงใจ ขาดคนคอยรักและเติมเต็มที่ขาดหาย ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไป ตั้งแต่ฉันได้มาเจอกับเธอ เธอคือรักที่ใจเฝ้าตามหา คนที่ฟ้าให้มาเป็นคู่กัน เธอมาเติมเวลาที่มีค่าให้ฉัน อย่างที่ฉันไม่เคยได้จากใคร มีเธอแล้วหัวใจไม่เคยเหงา ลืมความเศร้าเพราะมีเธอข้างกาย อยากให้รู้ว่าเธอคือคนนั้นที่ฉันรอมานาน
เธอเปลี่ยนแปลงเป็นคน ที่เคยสับสนให้มีวันสดใส เธอต่างจากใครๆ ไม่มีคนไหนที่ลงตัวเท่าเธอแล้ว ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไป ตั้งแต่ฉันได้มาเจอกับเธอ
จะให้เจ้าบ่าวทายนิดนึงว่าดวงตาดวงตาที่ที่เห็นจากในรูปนี้อันไหนเป็นของเจ้าบ่าวอ่ะดวงตาคู่ไหนเป็นดวงตาของเจ้าสาวของคุณคะ
รูปที่สอง
อ่ารูปที่สองถูกต้องค่ะปรบมือให้เจ้าบ่าวหน่อยค่ะ
ตั้งแต่ที่คุณคบคุณวรางคณาจันมณีมาเนี่ย มีของแทนใจอยู่อย่างหนึ่งให้คุณบอกลักษณะของของแทนใจนั้น และบอกชื่อที่คุณตั้งไว้เรียกกันสองคนกับของสิ่งนั้นค่ะ
เอาเป็นชิ้นแล้วกันเป็นตุ๊กตา เป็นตุ๊กตา
เป็นตุ๊กตา
เป็นตุ๊กตาสุนัขชื่อว่าด่าง
อ่าตุ๊กตาน้องด่างเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
คือเจ้าสาวเราเนี่ยเป็นครูภาษาไทยถูกไหมคะ เจ้าบ่าวก็ต้องมีความสามารถในการแต่งกลอน
บนท้องฟ้ามีดวงดาว ในเมืองลาวมีข้าวเหนียว ในกระทะมีไข่มีไข่เจียว ใจดวงเดียวฉันมีให้เธอ ใครแต่ง
ก็อยากที่จะให้พี่แบงค์เนี่ยตะโกนบอกรักพี่บีห้าภาษาค่ะ
รักครูบีนะครับ เอ่อ I love you 我爱你ตารางเฮโย
สี่ อ่าสลังเฮโยและห้าค่ะ
เชอแตมได้ไหม
อ่าภาษาฝรั่งเศสได้อ่าผ่านไหมครับผ่านไหม
โอเคค่ะ
สู่ขอเจ้าสาวเจ้าสาวชื่ออะไรครับ
อ่าผมชื่อแบงค์ครับสุทธิพงษ์โฉมศรีครับวันนี้มาสู่ขอเจ้าสาววรังคณาจันมณีครับรักบีครับ
รักบีครับ
ด่านนี้ต้องทดสอบสมรรถภาพทางเพศ เอ่อมีเพลงให้เต้นหนึ่งเพลง
ได้ครับ
เอวลั่นปัดรถปัดรถปัดเออได้ไหมได้ไหม
ได้ครับ
เอาได้แล้ว
เคยได้จากใคร มีเธอแล้วหัวใจไม่เคยเหงา ลืมความเศร้าเพราะมีเธอข้างกาย อยากให้รู้ว่าเธอคือคนนั้นที่ฉันรอมานาน
เธอ เปลี่ยนแปลงเป็นคน ที่เคยสับสนให้มีวันสดใส เธอ ต่างจากใครๆไม่มีคนไหนที่ลงตัวเท่าเธอแล้ว ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไป ตั้งแต่ฉันได้มาเจอกับเธอ เธอคือรักที่ใจเฝ้าตามหา คนที่ฟ้าให้มาเป็นคู่กัน เธอมาเติมเวลาที่มีค่าให้ฉันอย่างที่ฉันไม่เคยได้จากใคร มีเธอแล้วหัวใจไม่เคยเหงา ลืมความเศร้าเพราะมีเธอข้างกาย อยากให้รู้ว่าเธอคือคนนั้นที่ฉันรอมานานเธอเป็นเหมือนใจ ที่ขาดหายไป
สำหรับวันนี้ขอให้ทั้งบีทั้งแบงค์ จงรับพรที่ผู้ใหญ่ทั้งหลายเพื่อนๆทั้งหลายใครที่มาในงานนี้เห็นมาขึ้นมาอวยพรแล้วจงรับพรนั้นแล้วปฏิบัติขอให้ทั้งคู่จงอยู่เป็นสุขเจริญเจริญด้วย ทรัพย์สมบัติและสุขภาพที่แข็งแรงตลอดไป สวัสดีครับ
เธอมาเติมเวลาที่มีค่าให้ฉันอย่างที่ฉันไม่เคยได้จากใคร
จริงๆแล้วไม่เคยสัญญาอะไรกับเขามาก่อนเลยไม่ไม่มีแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆคือไม่เคยสัญญามาก่อน แต่สิ่งที่สามารถพูดได้ตอนนี้คือตลอดระยะเวลาช่วงสิบปีสิบเอ็ดปีที่ผ่านมา คือ เราเป็นยังไงเราก็ยังเป็นอย่างนั้นแล้ววันต่อๆไป สิ่งที่อยากจะบอกเขาก็คือ เขาจะเจอเรื่องทุกข์หรือเรื่องสุขมากน้อยขนาดไหนแต่เราจะอยู่ข้างเขาเสมอ
จะบอกว่าจริงๆเรื่องของเรามันค่อนข้างยาวนานมากๆเลยค่ะก็คือ สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาก็ขอบคุณเขานะคะที่ทำให้วันนี้เกิดขึ้นนะคะจริงๆก็ บอกกับเขามาเสมอว่า อยากแต่งงานตั้งแต่เรียนจบตั้งแต่สอบบรรจุได้ตั้งแต่เขามีบ้านหลังแรกตั้งแต่เรามีรถ เราก็คืออยากมีครอบครัวอยากอยากสร้างครอบครัวกับเขานะคะก็ขอบคุณเขามากๆที่วันนี้เขาทำให้เกิดขึ้นจริงๆแล้วนะคะแล้วก็ อยากจะขอบคุณพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายด้วยนะคะญาติพี่น้องทุกคนเลยค่ะที่ทำให้วันนี้เกิดขึ้นนะคะวันนี้เป็นงานแต่งงานของเราทั้งสองคนแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะ
เธอคือรักที่ใจเฝ้าตามหา คนที่ฟ้า ให้มาเป็นคู่กัน เธอมาเติมเวลาที่มีค่า ให้ฉันอย่างที่ฉัน
ยืนอยู่เฉยๆก็ได้ซะอย่างนั้น จริงๆเราเป็นเพื่อนสนิทกันมานานพอสมควรเลยค่ะเราก็ได้เห็นความรักของทั้งคู่นะคะก็รู้เลยว่าทั้งคู่เนี่ยรักกันจริงๆจนสามารถฟันฝ่าอุปสรรคด้วยกันมาต่างๆนานาจนมามีวันนี้ได้หลังจากนี้ก็จะเป็นคู่ชีวิตกันรักกันดูแลกันแบบนี้ตลอดไปยินดีกับเพื่อนแล้วก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเพื่อนเสมอนะคะ